โอ้ย ฝนตกแฮงคักแน่ น้ำเต็มถนนเลย บรรยากาศมื้อเช้าว่าซั่นแดดเปรี้ยงป้าง คนย่างออกกำลังกายกันแถวชายทะเลกัน พากันใส่แต่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น เบิ่งดู ผ่านมาบ่ถึงชั่วโมง ฝนก็ตก รถก็ติด ฮอดยามใดน้อ แฮ่งหิวข้าวสวยอยู่ ว่าแม่นเมืองกรุงเทพฯอะจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งดูนะ ภาพการจราจร มันมีการสร้างถนนพร้อมแล้วจ้า มันก็เลยติด หิวข้าวสวยแล้วเด้อ บ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่ โอ้ น้ำฟุ้งกระจาย อุ้ย เสียงฟ้าฮ้อง ปุ้ย อยู่สวีเดนบ่ค่อยได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอีหลีเด้อจ้า มาอยู่สวีเดนเนี่ย โดนๆ จะได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง อุ้ย เบิ่งน้ำดูล่ะ บ่เคยเห็นน้ำท่วมถนนบ้านนี้จักเทื่อ <laughs> เพิ่งจะเห็นน้ำท่วมถนนบ้านนี้แล้วจ้า ค่อยๆ ไปเนาะ ถนนเส้นนี้ก็สร้างมาได้เข้าปีที่ 3 แล้วจ้ะนี่ ยังบ่ทันได้แล้วจักเทื่ออยู่ น้ำฟุ้งตากๆ คลิปนี้ถ่ายตอนกำลังสิเดินทางไปท่าจอดเรือเด้อจ้ะ ยังบ่ทันได้ถึง ระหว่างทาง ก็เลยถ่ายรูปฝนตกรถติดมาให้ดูจ้ะ เป็นบรรยากาศที่บ่ค่อยเห็นอยู่ในเมืองประเทศสวีเดนดอกจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็ถนนเขาปิดการจราจร เนื่องจากเขาสร้างถนนนะจ้ะ มันก็เลยแคบ ก็เลยได้บรรยากาศแบบแถวๆ กรุงเทพฯ นิดนึง กรุงเทพฯ หรือว่าเมืองอุดรในโตเมืองทุกมื้อนี่ก็บ่ธรรมดาคือว่าล่ะวะ จ้า เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวสาวไทยขับรถต่อก่อน รถหลายอีหลี จ้า เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ